สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับเลขนาคราชนะครับ เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชผมของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ห้ามเล่นการพนัน ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรนี้วางให้ดูแล้วเข้าอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสาม วันแล้วนะครับผมนะครับ ไม่เคยหลุดเลย ทั้งตัวเจาะและตัวลูดนะครับผม นะครับผม เรามาเช็คตัวลูดกันก่อนนะครับ ตัวลูดเลขคลาดวางไว้ ศูนย์ สอง ห้า นะครับ มาดูครับ ศูนย์เข้ากี่ครั้ง ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับผม ศูนย์เข้าสองครั้งนะครับผม ศูนย์เข้าสองครั้ง สองครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม สองเข้าสี่ครั้งนะครับผม ห้าครับ หนึ่ง สอง นะครับ ห้าเข้าสองครั้งนะครับผม ตัวรูดนะครับผมเท่ากับนะครับผม สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับผม แปด แปดครั้งนะครับผมตัวรูดนะครับผม ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับ เข้าแปดครั้งในห้าฮานอยนะครับผม นะครับ เลขราชจะพูดประจำประจำว่านะครับผม ตัวรูดเนี่ยครับผม ป้องกันในการเสี่ยงในการขาดทุนนะครับผม ตัวเจาะนี้คือเก็งผลกำไรนะครับผม นะครับ เราลงทุนไปหนึ่งร้อยนะครับ เรารูดหนึ่งบาท นะครับ ถ้าเราได้หนึ่งบาทเท่ากับนะครับผมเป็นการป้องกันความเสี่ยงนั่นคือคือ ได้หนึ่งร้อยบาทคืนมานะครับ ยกตัวอย่างอย่างวันนี้ครับผม เลขราชวางตัวเจาะไว้ทั้งหมดสิบห้าคู่เจาะนะครับ ถึงแม้จะเข้าไปทั้งหมดสี่คู่เจาะ แต่ความเสี่ยงก็คือตัวที่เลขราชขีดให้ดูนี่นะครับผม ที่ขีดเส้นใต้นะครับ นะครับ เลขนาคราชเน้นไปนะครับ เน้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่นะครับ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าตัวเน้น แต่ไปเข้าตัวเจาะสิบห้าคู่นะครับ นี่คือความเสี่ยงที่เห็นชัดๆว่าทำไมถึงต้องวางตัวรูดและแนะนำให้เล่นตัวรูดไว้นะครับ เมื่อนำไปใช้งานนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับผมเป็นความชอบของแต่ละคนนะครับ นะครับบางคนก็ไม่รูดบางคนก็ชอบแต่ตัวเจาะ ก็นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่วิธีการนะครับ เลขราชต้องพูดให้เข้าใจว่านะครับ เพราะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมาถึงได้ทำสองวิธีการนะครับ นะครับตัวรูดจะเป็นการลงทุนที่เยอะหน่อย โดยไม่ระบุเจาะจงว่าตัวใดแน่ นะครับ แต่ถ้ามันมาก็สามารถจะป้องกันความเสี่ยงได้ตามที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับผม นะครับ นะครับที่พูดเพื่อความเข้าใจของ เอฟ ซี นะครับผมนะครับในการลงทุนเพราะมีความเสี่ยงนะครับผมมีความเสี่ยง นะครับ เอาละครับผมเมื่อได้พูด เข้าใจกันแล้วเราก็มาดูครับตัวเลขว่าออกอะไรนะครับผม มาดูครับผมฮานอยเฉพาะกิจนะครับ <coughs> ตัวเลขทั้งหมดสิบห้าคู่เจาะนี้นะครับผมนำไปใช้กับ เลขหุ้นทุกหุ้นนะครับตั้งแต่เช้ายันดึกปิดหุ้นนะครับ ในสิบห้าตัวนี้นะครับให้ เอฟ ซี ทำสถิติไว้ว่า เข้าตัวใดหุ้นใดหุ้นใดหุ้นใดนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเลขราชอธิบายให้ฟังแล้วนะครับผม แต่ส่วนเลขราชเน้นมาที่ห้าฮานอยนี้ครับผมนะครับ ยกตัวอย่างนะครับห้าฮานอยนี้วันนี้ก็เข้าไปสี่คู่เจาะนะครับก็ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ นะครับดีใจด้วยนะครับ ครับก็เข้าเฉพาะกิจไปที่หนึ่งศูนย์ตรงนี้ครับผมหนึ่งศูนย์นะครับ นะครับเข้าบนนะครับ เข้าห้าศูนย์ <coughs> ล่างนะครับเฉพาะกิจนะครับดีใจด้วยนะครับผม เข้าพิเศษไปที่เก้าสองตรงนี้นะครับผมนะครับเข้าล่างพิเศษนะครับ เข้าปกติไปที่นะครับผม สามเจ็ดเจ็ดสามตรงนี้นะครับเข้าสี่คู่นะครับผม นะครับก็ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี นะครับผม มาดูครับผมว่านะครับวันที่สิบแปดเลขราชปล่อยอะไรมาให้นะครับผมนะครับ นะครับ ก็เข้าดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ยี่สิบสามวันแล้วนะครับที่เดินมาเดินทางมานะครับไม่เคยหลุดเลยนะครับ ให้ไปดูสถิติย้อนหลังด้วยนะครับผมนะครับ มาดูครับผมเลขนักราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับผมสำหรับวันที่นะครับผมวันที่ สิบแปดนะครับผม อากาศที่นครพนมหนาวมากนะครับผมเหลือสิบสามองศานะครับผม สิบสามองศา ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกๆที่นะครับผม นะครับผม ฮานอยครับวันที่สิบ ลืมอีกแล้ววันที่สิบแปดธันวานะครับผม หกเจ็ด ยี่สิบสี่วันแล้วนะครับผมเดินทางมานะครับผม ครับผม เลขราชครับผมวางรูดนะครับผมวางรูดไว้นะครับ วางรูดไว้ศูนย์หนึ่งสองนะครับผม นะครับผม คู่วินครับผมคู่เจาะนะครับวางไว้สิบห้าคู่เจาะเหมือนเดิมนะครับผมศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะครับผม วันนี้นะครับผมตามความคิดเห็นของเลขราชนะครับอาจจะมีเบิ้ลนะครับ หนึ่งถึงสอง คู่นะครับเบิ้ลนะครับผม หนึ่งถึงสอง คู่ตามสูตรนะครับผม นะครับเลขราชวางเบิ้ลไว้วันนี้นะครับสามคู่นะครับผมสามคู่นะครับ สอง สอง หก สอง นะครับผม ไม่ให้เชื่อนะครับผมให้ทำสถิติด้วยนะครับทำสถิติด้วยนะครับ นะครับผมสี่ สอง เพราะว่าเป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางนะครับไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมานะครับต้องเรียนความเป็นจริงให้ทราบนะครับ ไม่อยากให้หลงเชื่อหรืองมงายนะครับผม ให้เอาความจริงนะครับเอาความจริงมาพูดคุยกันนะครับผม นะครับ เจ็ดสาม ศูนย์ศูนย์นะครับผมจะเห็นว่าเลขราชวางคู่เบิ้ลไว้สามคู่นะครับ แต่ถ้าเป็นอาจารย์อื่นสำนักอื่นเขาจะแยกออกจากสิบห้าคู่เจาะนะครับมาเป็นเน้นเบิ้ลนะครับกันเบิ้ล แต่เลขราชไม่ครับผม นะครับแค่สิบห้าคู่นี้นะครับก็ถือว่า เยอะในการลงทุนนะครับผมเยอะในการลงทุน เพราะนั้น ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับผมทำการบ้านเยอะๆเกี่ยวกับตัวเลขนะครับผม นะครับ เพราะการจะได้มาแบบฟุกๆว่าถูกนั้นนะครับผมต้องเฮงต้องดวงจริงๆนะครับผม นะครับ ทำไมถึงเลขราชถึงพูดอย่างนี้เพราะเลขราชทำตัวเลขครับผม เลขราชจะเห็นว่านะครับ มันมีความเสี่ยงจริงๆครับผมนะครับผม ไม่อยากจะอวยใครว่าต้องอย่างนั้นต้องนี้นะครับ เอาความจริงมาพูดให้ฟังนะครับผมเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ นะครับ ของฟรีใดๆไม่มีในโลกนะครับผม แม้กระทั่งการทำตัวเลขเหมือนกันครับ เราไม่มีของฟรีว่าจะได้มาง่ายๆนะครับ เราต้องทำผิดทำถูกทำทุกวิถีทางครับเพื่อจะได้เห็นตัวเลขว่าแนวโน้มมันจะมาอย่างไงนะครับ นะครับผม เอาละครับเลขราชจะเน้นให้หกคู่เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับเน้นตัวเบิ้ลไปหนึ่งคู่นะครับเจ็ดเจ็ดเน้นเจ็ดเจ็ดก่อนเลยนะครับผม ศูนย์แปด นะครับผม เก้าสอง ห้าหก ห้าหกตรงไหนเอ่ย หนึ่งเก้า เจ็ดสามเน้นให้หกคู่นะครับผม ขอให้โดนขอให้มานะครับ มาทั้งตัวรูดนะครับแล้วก็ตัวเจาะ ตัวเจาะขอให้มาคู่เน้นนะครับถ้าไม่มาคู่เน้นก็ขอให้มาในกลุ่มสิบห้าคู่นี้นะครับผมนะครับ เอาละครับผมแคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับเลขราชขออวยพรทุกท่านโชคดีนะครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ